แม้ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ กฎหมายมาตรา 112 ที่เอามาใช้เป็นไม้ค้ำยันระบอบประยุทธ์ 1 ใน 3 ของกฎหมายที่เป็นไม้ค้ำยันนี้นะคะ แม้ก่อนหน้านั้นค่ะ ในเดือนมิถุนายนปี 2563 แม้ว่าตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองจะได้ออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนด้วยตัวเอง ว่าออกมาเตือนสติให้ประชาชนให้เยาวชนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงห้ามไม่ให้ใช้มาตรา 112 ในการดำเนินคดีต่อคนที่ละเมิดสถาบัน แต่ต่อมาค่ะในครึ่งปีหลังของปี 63 เกิดการเบ่งบานของม็อบประชาธิปไตยขับไล่ทรราชขึ้นมา พลเอกประยุทธ์ก็นำมาตรา 112 กลับมาใช้อย่างกว้างขวางอีก ใช้กับผู้ที่ชุมนุมทางการเมือง ใช้กับผู้ที่ออกมาขับไล่ตัวเอง ผู้ที่เห็นต่างกับรัฐบาล ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญรองรับ เรียกง่ายๆก็คือว่าเอามาใช้เป็นกฎหมายปิดปากประชาชน โดยไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่ตัวเองได้ออกมาแถลงไปแล้ว อันนี้ดิฉันอยากทราบว่าเป็นการขัดพระราชประสงค์หรือไม่อย่างไร และพลเอกประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบในกรณีนี้หรือไม่อย่างไรคะ กฎหมายตัวที่ 3 ที่เป็นไม้ค้ำยันระบอบประยุทธ์ คือพรกฉุกเฉินฉบับที่เรากำลังจะขอให้ยกเลิกไปค่ะพรกฉุกเฉินที่ใช้มาแล้ว2 ปีครึ่ง คือพรกที่ใช้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ประกาศใช้และต่ออายุมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันต่ออายุเป็นครั้งที่ 19 แล้ว ครั้งนี้ล่าสุดจะไปสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยาซึ่งดิฉันแน่ใจว่าจะต่อไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งหมดอายุรัฐบาลนี้ อย่างไม่ทำอย่างนี้อย่างไม่มีความละอายใจเลยนะคะ